รู้หรือยังครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทขายได้จริง รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้ารูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละ สองพัน บาท ใครมีเหรียญบาทเรือแบบนี้ติดต่อผมด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์พี่ๆรู้ไหมครับเหรียญเหรียญนี้พาเจ้าของมารับเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน บาทขายได้จริงรู้หรือยังครับว่าเหรียญบาทแบบนี้ขายได้ครับใครที่มีเหรียญแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาสังเกตไปพร้อมๆกันครับใครที่มีแบบนี้สามารถขายได้นะนะครับเหรียญบาทเรือหงส์รุ่นนี้นะครับต้องก่อนอื่นต้องบอกเลยมีจำนวนการผลิตเยอะแยะมากมายครับบอกเลยว่าร้านแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณรับซื้ออย่างแน่นอนครับใครมีเหรียญบาทรุ่นนี้พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับแสดงตัวให้ผมรู้หน่อยนะครับหากเป็นเหรียญที่เราต้องการจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินทักไปนะครับนะครับสวัสดีพี่จักรพงศ์สวัสดีพี่วรรัตน์ครับสวัสดีพี่แม่ดาวครับสวัสดีพี่นะครับพี่เหิมสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆท่านใดมีนะครับ พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ
ทักทายกันหน่อยพี่นะครับเหรียญบาทแบบนี้ครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับจุดสังเกตความแพงพี่ดูเลยนะครับเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ปรากฏอยู่บนเหรียญและเหรียญเหรียญนี้สร้างขึ้นในปีพศนี้ครับคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเหรียญรุ่นนี้มีปีเดียวย้ำเหรียญรุ่นนี้มีปีเดียวครับหากคุณมีคุณหยิบขึ้นมาดูนะมีปีเดียวแต่มีหลายบล็อกหลายๆคนเฮ้ยแบงค์จริงเปล่ามีเหรียญแบบนี้สามารถขายได้เหมือนกับเช่นเหรียญบาทเหรียญนี้อ่ะพี่ดูนะเหมือนกับเช่นเหรียญบาทเหรียญนี้เดี๋ยวผมแกะเมาส์ให้ดูเมื่อวานครับมีพี่ท่านหนึ่งครับไม่เข้าใจเลยเฮ้ยแบงค์เหรียญบาทแบบที่แบงค์รับซื้อเหรียญละแสนน่ะมันดูยังไงนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบตาแผ่นดินพี่จ๋าเซฟรูปกันไว้ครับเดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ใครมีนะครับอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาครับเหรียญบาทแบบนี้สูงสุดอันละห้าแสนนะครับนะครับเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินสูงสุดอันละห้าแสนเก่าๆอันละสามหมื่นครับใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ
พี่ๆท่านใดนะครับ แคปแล้วกดเลขเก้านะครับ
นี่คือเหรียญอะไรลูก
เหรียญตาตาแผ่นดินนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ
บล็อกนี้เป็นบล็อกพิเศษเป็นบล็อกที่หายาก นะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกพิเศษเป็นบล็อกที่หายากใครที่มีเหรียญบาทแบบนี้ เหรียญละหนึ่งแสนบาทสภาพดี คุณมีคุณติดต่อผมมาครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแบงค์พี่มีเหรียญบาทแบบนี้แต่ทำไมแบงค์ไม่ซื้ออ่ะพี่จ๋าฟังผมนะเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มันพิเศษ มันเป็นบล็อกที่หายากมันไม่ใช่บล็อกธรรมดาที่พี่ๆพบเจอได้ทั่วไปไงสวัสดีพี่ภูวเดชครับสวัสดีพี่อนุชาสมาชิกใหม่ครับสวัสดีพี่วุฒิพงศ์ครับสวัสดีพี่ธงชัยพี่เอ๋สวัสดีสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นนะครับสวัสดีพี่สุบันครับสวัสดีพี่มิตร FC ไต้หวันครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
อ่ะเรามาดูครับการที่พี่ๆมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ต้องบอกว่าบางบ้านมีอยู่เป็นร้อยๆเหรียญเลยผมพูดถูกไหมครับหากใครมีนะเหรียญปีนี้เหรียญบล็อกนี้แล้วดูตรงนี้ครับ พี่เห็นไหมดูที่ตัวยอยักษ์ ดูที่ตัวยอยักษ์ครับตัวยอยักษ์จะมีพระมหาพิชัยมงกุฎเนี่ยชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ใครมีนะครับขั้นต่ำนะสภาพสวยเหรียญละหนึ่งแสนนะครับสวยกว่าที่ผมตามหามาเรียกร้องราคากันได้เลยนะครับหากบ้านใดมีจะขายแบบนี้นะครับติดต่อผมมาครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเลขเก้าให้ผมหน่อยนะครับใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆครับอ่ะพี่จ๋าคัมภีร์ นี่คือคัมภีร์ครับคัมภีร์อะไรเอ่ยคัมภีร์เงินล้านนี่พี่ดูเด็นี่เหรียญบาทอันละแสนพี่เห็นป่ะนี่เหรียญห้าอันละล้าน เหรียญสิบบาทอันละล้านอ่ะพี่ดูไปพร้อมๆกันห้าสิบตังค์อันละหมื่นครับนี่คือใบคัมภีร์เงินล้าน มหาชนสำหรับ FC ท่านใดที่อยากได้ไปไว้เปรียบเทียบกับที่บ้านของท่านคุณฟังผมนะครับไปไว้เปรียบเทียบกับเหรียญที่บ้านของคุณหากคุณอยากได้ พิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์ครับยิ่งคุณแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์สิบแชร์สิบสิทธิ์ยี่สิบแชร์ยี่สิบสิทธิ์ครับใครที่อยากได้นะส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพนะครับพี่ๆ
พี่แม่ดาวเด่นอยากได้ครับอ่าอ่านคอมเมนต์หน่อยลูก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ธีรยุทธ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีพี่อ่องนะครับ พี่ๆทุกท่านครับ ถ้าอยากจะส่งรูปมาทางไลน์นะครับ แอดไลน์ตามหน้าจอนี้นะครับ พี่ๆ
ส่งรูปมาประเมินราคาครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับเอาใครอยากได้พิมพ์มาแล้วสวัสดีพี่สุวรรณ เอส เค ครับสวัสดี FC นะครับอ่ะเรามาดูกันนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเรือสุพรรณหงส์ นะครับสวัสดี FC ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่รัชพลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีลูกพี่ทั้งหลายครับเรามาดูครับเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ รุ่นนี้ครับพี่รู้ไหมมันมีเหรียญแบบที่มันสามารถขายได้ มันมีเหรียญที่มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงครับโอ้ยมีแต่คนอยากได้อะใครอยากได้ไลค์รัวๆให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณ นะครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ของคุณขึ้นมาดูครับจุดสังเกตความแพงที่ให้คุณดูเลยอ่ะพี่ๆจ๋าดูนะพลิกหลังดูพลิกหน้าดูครับนี่คือด้านหน้าครับด้านหน้าก็เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพี่เห็นไหมสวัสดีพี่วุฒินะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ
สวัสดีครับ พี่พี่ท่านใดอยากได้นะครับ พิมพ์อยากได้แล้วกดแชร์นะครับ ยิ่งแชร์เยอะ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับพี่สุวรรณเอสเคแชร์แล้วขอบพระคุณครับอ่ะดูเลยครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับพี่ๆดูจุดความแตกต่างระหว่างเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์สองเหรียญนี้ครับ ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับวันนี้จะรีบไปนะครับใครที่อยากจะเดินทางนำของมาขายถึงที่ร้านครับพี่จ๋าดูนะแผนที่ตามหน้าจอนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ตั้งอยู่สี่ย่านนะครับ ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับพี่พี่
แผนที่ตามหน้าจอเลยครับ capture ไว้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ FC ท่านใดที่ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรนะครับคุณเห็นตรงตรงหน้าจอไหมครับผมจะเขียนขึ้นอยู่เสมอเลยว่าห้ามโอนเงินทุกกรณี นะครับห้ามโอนเงินทุกกรณีเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับมิจฉาชีพจะหลอกลวงให้คุณทำบัตรรับประกันทำบัตรรับรองเนี่ยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับอ่ะนี่แล้วพี่ดูนี่พี่ท่านเนี้ยเขามาพร้อมกับพระเครื่องแบบนี้เนี่ยพี่ดูดิอย่างที่ผมบอกนะครับบ้านใดที่มีพระแบบนี้แบงค์รับเช่านะครับนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะครับแบงค์รับเช่าทุกสภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมเดิมหรือว่าไม่เลี่ยมเดิมนะครับยินดีรับเช่านะครับสวยๆองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทขั้นต่ำนะครับใครที่มีแบบนี้องค์ละหมื่นนะครับแล้วนี่ดูนี่นี่องค์ต่อไปนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเช่ามานี่แดงแป๊ดๆเลยพญาเต่าเรือนครับนี่คือเหรียญทองแดง หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองพญาเต่าเรือนครับพี่จ๋าหลวงปู่หลิวมีแต่หลักพันยันองค์หนึ่งหลักแสนนะครับบ้านใดมีพระเครื่องแล้วอยากจะปล่อยอยากจะให้ผมเช่าบูชาเนี่ยพี่ติดต่อผมมาครับเรายินดีรับซื้อของคุณแน่นอนนี่แล้วพี่ดูนี่กีบบัวหลวงปู่โตะ นะครับนี่คือพระกีบบัวหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับแบบนี้นะครับหลักพันยันองค์หนึ่งหลักแสนบ้านใดมีแบบนี้ติดต่อมาครับหรือว่าจะเป็นพระเม็ดแตงสวัสดีพี่สมชายครับไปครับพระเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับบ้านใดมีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะปล่อยอยากจะให้ผมเช่าบูชาติดต่อน้องมานะมีพระเครื่องพระเหรียญพระรูปหล่อพระเก่าพระใหม่พระกล่องครับดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ยเฮ้ย แบงค์ที่บ้านพี่มีเหรียญแบบนี้แต่ก่อนเดินทางพี่ติดพระมาด้วยนะครับพระเครื่องอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินที่จะบอกว่าไงอ่ะมันเยอะเอาเป็นว่าลงทุนธุรกิจเอาไปใช้หนี้ได้นะครับบ้านใดที่มีพระเครื่องแล้วอยากจะขายพี่จ๋า add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีของเก่าอยากจะขายเดินทางมาได้เลยถึงที่ร้านครับร้านตั้งอยู่ที่นี่
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับพี่ๆ
ตามหน้าจอเลยครับขอบพระคุณครับไปครับดูเลยฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือหงส์ครับ นะครับหลายๆคนมีเหรียญบาทรุ่นนี้ไม่มีคนไลค์เลยไม่มีคนแชร์เลยนะครับก็เอาเฉพาะคนที่ อยากแชร์ก็แชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับขอบ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเรือสุพรรณหงส์ครับ FC ท่านใดมีเหรียญบาทรุ่นนี้อยู่บ้าง ใครมีพี่จ๋าพิมพ์มีมอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมีหนึ่งเหรียญพิมพ์มีหนึ่งครับมีห้าเหรียญพิมพ์มีห้ามีสิบเหรียญพิมพ์มีสิบครับ อ่ะผมอยากรู้บางคนมีเป็นร้อยเลยนะเหรียญบาทเรือหงส์แบบนี้แต่หลายคนเนี่ยเอาตรงๆครับ FC ของเราดูคลิปเราอยู่ประจำครับเหรียญบาทแบบนี้เฮ้ย บางทีก็ดูไม่รู้เรื่องเอาตรงๆนะบางทีเขาก็ดูไม่รู้เรื่องโอ้ใครไลค์รัวๆขอให้พบเจอเหรียญแบบนี้ครับขอให้เฮงๆรวยๆและ รับเงินแสนเงินล้านครับขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับพี่พุทธพี่วุฒิบอกมีห้านะครับพี่สุวรรณบอกไลค์รัวๆขอบพระคุณพี่ชายครับ นะครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยการที่เรามีเหรียญแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่อยู่ในยุครัชกาลที่เก้าเป็นยุคต้นๆครับเหรียญบาททั้งสองแบบนี้พี่จ๋าดูนะเหรียญหนึ่งบาทสร้างขึ้นในปีนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ครับ พี่ฟังนะปีพศไม่ต้องดู ปีพศในการผลิตไม่ต้องดูและเหรียญบาทสองเหรียญนี้มันต่างกันยังไงอันนี้เก็บความรู้นะครับสามสิบวิครับ เสริมเก็บความรู้ครับขอบพระคุณไลค์รัวๆครับใครไลค์รัวๆขอให้เจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบไลฟ์ไปนะครับผมจะมีของขวัญมาให้สำหรับคนที่ไลค์คนที่แชร์ขอบพระคุณครับไป เหรียญบาทสองเหรียญนี้ บล็อกอะไรครับสวัสดีพี่ชแลมครับนะติดแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณครับพี่วุฒิแชร์แล้วสวัสดีพี่เพชรสุดาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่หน่อยบอกมีหนึ่งนะครับ เจ๊ตุ๊กตาบอกมีหกเหรียญเลยนะครับโห พี่ธีรยุทธ์บอกมีสิบสองเหรียญนะครับ ลองถ่ายรูปส่งไลน์มาดูนะครับ แอดไลน์ตามหน้าจอ
บางคนมียี่สิบเหรียญบางคนมีสามสิบเหรียญครับ อ้าวใครมีเท่าไหร่พิมพ์บอกมาหน่อยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ FC จ๋าบ้านใดนะครับที่มีพระเครื่องนะครับแล้วอยากจะปล่อยแบงค์ยินดีรับเช่านะเดินทางไปรับเช่าพระคุณถึงที่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นพระคำหมากคำข้าวใช่ไหมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับสีขาวหลักร้อยสีแดงหลักพันนะครับบางคนมีพระเครื่องเนี่ยอยู่ที่บ้านเยอะไม่รู้จะขายใครเนี่ยนึกถึงแบงค์ได้เลยนะครับเดินทางมาได้เลยครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับพี่
แผนที่ตามหน้าจอเลยครับคุณนำพระเครื่องของคุณมาและรับเงินสดกลับบ้านขอบพระคุณครับเรามาดูครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์สองเหรียญนี้ครับลองดูครับมันไม่เหมือนกันพี่เห็นไหม มีคนอยากจะขายสวัสดีพี่วรวิทย์ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิตยาถามว่าซื้อจริงไหมพี่จ๋ามีตามแบบที่เราตามหาเอามาขายเถอะนะครับเอามาขายเถอะนะครับพี่ท่านนี้นำเหรียญบาทกับพระเครื่องมาเนี่ยรับเงินกลับบ้านห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าพันสวัสดีพี่สมพรครับพี่วรวิทย์แชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่จ๋าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นไลฟ์ของใครที่ไลฟ์รัวๆให้ผมเนี่ยเนี่ยพี่จ๋าแต่ยังไงกราบขอบพระคุณนะครับใครที่ดูอยู่ผมขอไลค์รัวๆคนละสองทีนะครับขอไลค์รัวๆให้ผมคนละสองทีและอะไรรู้ป่ะและ เดี๋ยว นะครับจะมีของรางวัลมาแจกแล้วกันเอาอุบไว้แค่นี้ขอบพระคุณครับเหรียญบาทเรือหงส์สองเหรียญนี้ครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาดูครับคุณจะเห็นความแตกต่าง นะครับระหว่างเหรียญบาทสองเหรียญนี้ครับเหรียญบาทแบบผู้สั้นกับเหรียญบาทแบบผู้ยาวมันต่างกันยังไงอ่ะนี่ให้คุณดูครับ ราคาไม่แพงนะครับบล็อกนี้ราคาไม่แพงนะนะครับคุณแบงค์ของจริงขอบพระคุณครับพี่ชาย นี่ เห็นไหม เหรียญแบบผู้สั้นกับเหรียญแบบผู้ยาวราคายังไม่แพงครับ เห็นไหมครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยนะใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเป็นเกร็ดความรู้ครับบางคนมีนะครับแต่ไม่รู้จะขายใครพี่หยิบขึ้นมาขายผมแต่ต้องดูตามแบบที่ผมรับซื้อนะครับดูนะครับเหรียญที่ท่านเห็นนะครับเหรียญบนคือเหรียญหนึ่งบาทแบบผู้สั้น นะครับเหรียญและก็เหรียญล่างเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบผู้ยาวราคายังไม่แพงทั้งคู่เป็นเหรียญแบบธรรมดาทั้งคู่ยังไม่มีราคาแต่ครับ เมื่อ พี่ๆสวัสดีพี่โอติครับเมื่อพี่ๆมีเหรียญบาทเรือหงส์ แบบนี้ แล้วพี่ๆอยากจะขายครับ คือเหรียญบาทเรือหงส์บล็อกนี้ครับ คือเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์บล็อกนี้ครับ เห็นไหม นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีน้องเบนซ์ด้วยนะครับขอบคุณพี่โอติครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โอตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่อนันต์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ใจดีนะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอะดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นรูปเรือหงส์ขึ้นมาผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับว่าเฮ้ยหากเป็นเหรียญแบบที่มันหายาก มันจะเป็นเหรียญที่มีราคาครับ ฟังนะครับจะต้องเป็นเหรียญที่มีราคาไม่ใช่คุณส่งเหรียญของคุณมาและจะให้ผมรับซื้อเหรียญของคุณทุกเหรียญเป็นไปไม่ได้ครับดูนะครับเหรียญหนึ่งบาททั้งสองเหรียญนี้ มีความแตกต่างกัน อยากได้ใบต้องทำยังไงอ่ะพี่เบนซ์บอกหน่อยอยากได้ใบทำไงใบคัมภีร์เงินล้านครับ
พี่พี่ พี่พี่ท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะครับ พิมพ์คำว่าอยากได้นะครับ แล้วกดแชร์เข้ามานะครับ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ พี่พี่
ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนี่คือคัมภีร์เงินล้านครับเป็นคัมภีร์ที่จะให้คุณเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยของแบบนี้มันดูยังไงของแบบนี้มันสังเกตยังไงดูจากตัวอย่างครับพี่ดูนะเหรียญบาทอละแสนโอ้โหสำหรับผมเนี่ยเยอะสลึงอละห้าหมื่นถึงแปดหมื่นครับที่ทำใบนี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมต้องการที่จะรับซื้อครับใครอยากได้ใบนี้ ฟังนะพี่โอติยังไม่ได้เหรอ นะครับใครอยากได้ใบนี้นะครับพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์ยิ่ง
แชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ
ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะขอบคุณครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับแม้กระทั่งค่าส่งครับผมส่งให้ทั้งหมดครับขอไลค์รัวๆด้วยอ่ะดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือหงส์ทั้งสองเหรียญนี้มันไม่เหมือนกัน อ่ะพี่ดูนะดูด้านหน้าและด้านหลังครับ ดูด้านหน้าและด้านหลังครับ อ่าพี่ก็มีนะครับก็ลองติดต่อมานะครับใครมีแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับพระเครื่องอยากจะขายนะครับ add ไลน์มาได้นี่แบบนี้ขายได้สวัสดีพี่อัญชนกครับเนี่ยแบบนี้ขายได้พี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแบบนี้สวยๆเหรียญละสองพันนะครับสวยๆเหรียญละสองพันนะครับแบบนี้ก็รับนะแบบนี้ผมก็รับนะนะครับแต่แบบนี้หากเป็นเหรียญเก่าๆเนี่ยอันนึงน่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบอันที่นี่เนี่ยแบบนี้อันนึงน่าจะอยู่ประมาณอันนึงสามร้อยนะครับสภาพเก่าๆเนี่ยพี่ดูดิเฮ้ยมันดูยังไงอ่ะมันต่างกันยังไงถ้าเป็นผมนะผมจะบอกพี่ๆเลยนะครับว่าการที่พี่ๆหยิบเหรียญหนึ่งบาทของคุณขึ้นมาดูครับแล้วพี่ๆดูนะแบบนี้เหรียญหนึ่งห้าร้อย พี่เห็นไหมนี่คือเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรเอียงครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรง เรือกับพระเศียรในหลวงตรงกันแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สวยๆเหรียญละ สองพัน บาท ใครมีนะครับ แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เหรียญที่คุณส่งมาหรือว่าของที่คุณส่งมา บางเหรียญอาจจะมีราคา บางเหรียญอาจจะไม่มีราคาก่อนคุณจะเดินทางมาที่ร้าน รบกวนคุณส่งรูปมาก่อนครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ตั้งอยู่ตรง
ข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับพี่
แผนที่ตามหน้าจอครับ ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้นะครับ แล้วก็มีของอยากจะขายก็ลองติดต่อมาแล้วกันครับ วันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ ฝากพี่ๆทุกท่านไปก่อน ฝากขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีคร
ๆสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ